วิธีประกอบน้ำล้นตั้งโต๊ะทั้งสองรุ่นนี้นะคะ ใช้วิธีประกอบเดียวกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรานำเอาหลอดไฟเนี่ยใส่เข้าไปในสายยางนะ ขั้นตอนการดันนะคะ ดันขึ้นเนี่ยเราจะดันไปถึงสุดเลยก็ได้ หรือว่าตรงกลางก็ได้ก็คือดันแค่ไหนก็แค่นั้นนะคะ ตัวปั๊มน้ำนะคะ สามารถปรับระดับความแรงได้สามระดับนะ แล้วก็เอามาเสียบต่อกับสายยางนะคะ เสียบเสียบเรียบร้อยนะคะ ก็เอาตัวน้ำพุเนี่ยวางลงบนอ่างน้ำพุค่ะ เติมน้ำนะคะ ให้ท่วมปั๊มน้ำเลย จากนั้นนะคะ เราก็จะวางลูกแก้วก่อนค่ะ วางลูกแก้วนะคะ แล้วก็เสียบปลั๊กไฟใช้งานได้เลยค่ะ ถ้าเสียบปลั๊กไฟแล้วนะคะ ลูกแก้วยังไม่ค่อยหมุนนะ ก็สามารถยกลูกแก้วขึ้นนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยความดันน้ำเนี่ยมันอาจจะถูกปิดด้วย ลูกแก้วนะคะอันนี้ยกขึ้นนิดนึงค่ะ ก็จะลูกแก้วก็จะหมุนได้ปกตินะคะ